มาเจอพี่ใหญ่ เจ ซี บี พี่น้อง ชั่วโมงทำงานลูกพี่ใช่ล่ะเพิ่งใส่ล่ะ
มันมันบ่มีให้มึงอยู่นี่แหมมันอาจสิกด
มันกดเออแมน
กดมึงนี่จอน่ะ
แต่กดเบิ่งบ่บ่เป็นบ่ <laughs> บ่ได้เบิ่งดอกพี่น้องเอ้ย ชั่วโมงทำงานไม่ได้ดูเด้อสภาพก็ฝุ่นเยอะๆหน่อย ต้องใส่ลูกพี่แกบ่มีแอร์มีอยู่
ฮะ
มีแอร์บ่
แอร์มีเหรอตู้ตันนะ
ห่วยแอร์มีก็ซ้ำบ่มีดอกวางซั่นนะ มาแล้วรถมาแล้วไปยาวเลยลูกพี่ นี่ก็ซ้ำบ่มีเด้อครับว่าตู้ตัน เจอพี่ใหญ่ เจ ซี บี เล่นต้นตาลไปแล้วหนึ่งต้น กับ ไปเหยียบใส่บุกข่อยเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้พี่น้องเดี๋ยวโอ้ตายตายตาย อ่ะ มาลูกพี่ เขาอยู่ข้างใต้หรอก ว่าจะไปดูชั่วโมงทำงานไม่มีลูกพี่แกกดดูไม่เป็น นะ เรา JCB JS สองร้อย SC ทีมงานป๋าไพใจพระ เจอกันครั้งนึงเลยล่ะมีครั้งที่สองเจอกัน เมื่อก่อนเจอกันอยู่โซน โซนหนองเรือ อันนี้มัน เจออยู่โซนดอนมงเทศบาลดอนมง ก็อำเภอหนองเรือเหมือนเดิมเลยพี่น้อง พี่ใหญ่แกเล่นต้นตาลไปต้นหนึ่งแล้วเด้อมาไม่ทันเดี๋ยว มีลูกตาลกินอยู่นี่ ต้นตาลนี่ต้นดันเหลืออีกสองต้นไม่รู้แกจะลงไหม รอดูพี่แก เสียงเครื่องมันจะไม่นิ่งเท่าไหร่นะแกบอกว่าไฟไม่พอ อาการความร้อนน่าจะมีไม่งั้นไม่ได้เปิดตูดหรอก หน้านี้ก็ร้อนหมดแล้วพี่น้องเอ้ยรุ่นไหนรุ่นไหนก็ไม่ว่าหรอกมันมีความร้อนขึ้นหมดเลย บุ้งกีแกใหญ่ๆนะ บุ้งกีแกก็เป็นเป็นคิวนั่นแหละ สี่ตักรู้เรื่องเลย ตัวนี้หัวการ์ตูน เอ็น พี อาร์ ใช้เป็นเครื่องร้อยเจ็ดห้านะ ไฟ หัว N หัว เอ็น พี อาร์ เอ็น คิว อาร์ แต่น่าจะเป็นเครื่องร้อยเจ็ดห้า เดี๋ยวพี่แกตักให้ดู เราคุยกันแล้วเมื่อกี้นี่ ลูกพี่แก อันนี้เอาลงป่ะเนี่ย เอาลง ทั้งสองเลยเตะ เดี๋ยวลูกพี่แกเอาต้นตาลลงให้ดูนะ อย่าลามากกันเด้อพี่น้องเด้อมันเป็นงานมันคืองาน มันคืองานของเราอายุอานามแกก็ไม่ธรรมดาหรอกต้นตาลนี่ดิแกยังเหลือไว้อยู่ เหลือไว้หลายต้นอยู่ด้วยนู่น แกไม่เอาลงหมดหรอกมันเยอะ ต้นตาลรอบสระเลยนะ เอาลงก็ไม่กี่ต้นหรอกแปลงนี้แกจะทำ มันทำกินไม่ได้ แกต้องเอาลง ต้อง เปลี่ยนแปลงที่ทำกินเนาะไม่ใช่ นี่อย่าดราม่ากัน มาอีกคันแล้วเด้อพี่หน้าโหด ในโหมดล็อกกี้ ตัวนี้ร้อยเจ็ดห้านะ ร้อยห้าแอร์ น่าจะแอร์ไม่มีเหมือนกันเด้อคันที่สอง ต้นตาลสองต้นนี่แกวลงอยู่นะ มีลูกกินอยู่ด้วยต้นหนึ่งต้นผู้ต้นหนึ่งต้นเมีย อ่ะ อยู่กับพี่ เจ ซี บี เหมือนเดิมเลย พี่แกลงมาดูอะไรดูกระจกว่ะ มาปรับกระจกก่อนใช่ป่ะ ไม่ใช่โดนกิ่งไม้ตามถนน ตักใหญ่ๆเด้อ มันจะย้อนย้อนแสงหน่อยนะพี่น้องนะเดี๋ยวผมมาหาร่มอยู่ก่อน ร่มก่อน เอามุมนี้เลย หนึ่งตักแล้วเด้อ สองตักแล้วเด้อสองตักนี่เต็มกระบะมืดแล้วนะ เต็มกระบะเลยนะ สามตักแล้วเด้อ สี่ตักไปได้อันนี้จะเป็นหกฟันนะจะ เจ ซี บี นี่ ตักที่สี่ไม่ต้องล้วงเยอะใช่ป่ะ แค่นี้แค่นี้หกล้อก็ร้องโอยแล้วหกล้อนะ ไป ฝุ่นเยอะๆ วิ่งไกลๆประมาณไปกลับสักประมาณสักห้าโลได้ไปกลับ ย้อนแสงหน่อยๆ ถ้ารุ่นพี่ใหญ่อย่างนี้รถสัก เจ็ดคันจะพอดีนะพี่น้อง ถ้าสามสี่คันจะน้อยไปหน่อยสักเจ็ดคันจะพอดีพอดีแก อันนี้ว่าลอกนาก็ไม่ใช่นะไม่รู้แกลอกอะไรลอกสระหรือลอกอะไรไม่รู้ ดูรากต้นตาล ความเหนียวแน่นของต้นตาลไม่ธรรมดาด้วยนี่ รากแกอย่างลึกเลย อายุอานามเป็นร้อยปีเลยต้นตาลต้นนี้นะ หมดไปชั่วอายุคนหนึ่งด้วยต้นตาล ดูดูกุ้งจีลูกพี่แกบลือบลาบลือบะท่า รอก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา รถหกล้อ นี่สีน้ำเงินถอยมา อันนี้เมื่อก่อนเห็นไปวิ่งอยู่กับเสียต้านะแต่วันนี้งานเสียต้าเสร็จเลยมันเลยมาตรงนี้ ทีมไหนก็วิ่งได้หมดนะพี่น้องถ้าได้ตังค์มีงานก็ไปทุกที่เลย ลูกพี่แกไม่กลัวความแข็งเลย มีเรื่องแข็งนี่ลูกพี่แก งัดทีเดียวเอาอยู่ไม่ต้องอืดต้องอากไม่มีเสียงอืดเสียงอากเลยเนี่ย ดูแกใส่ นี่แค่จ้วงแรกเลย พลังเหลือๆเด้อ พลังเจ้า เจ ซี บี ผมมายืนถึงที่แล้วพี่น้องเอ้ยลมไม่ลมไปฝั่งนู้น ฝุ่นไม่ได้กินผมหรอก รถมันไม่เยอะมันจะขาดตอนหน่อยรถวิ่งอยู่สามคันมันวิ่งไกล ถ้ารถเยอะๆจะขาดตอนหน่อย แล้วแกว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้มารอชมกันจัดเต็มระบบ ลอกลึกอยู่ได้พี่น้อง ประมาณสัก เมตรกว่า ระดับพื้นผมยืนอยู่นี่ระดับระดับข้างบนอยู่ประมาณนู้นไปลูกพี่ ไม่ต้องจอดนานมันรถเล็กเลยถ้ารถ ร้อยยี่สิบรถ ระดับครึ่งครึ่งจะตานนานหน่อยรอดิน ไหนลูกพี่แกจะต้นตาลลงให้ดูว่ะ ระวังค่อยหน่อยเด้อลูกพี่เด้อค่อยยืนอยู่นี่เด้อ แกลูกพี่แกจะจับต้นตาลหรือไปไหน ยังไงลูกพี่ อย่าเพิ่งเอาลงเด้อต้นตาล ให้ค่อยอยู่ร่มก่อน ไปไหน เอาไงลูกพี่ เจ้าจะมานี่วะ มานี่ค่อยก็หนีแล้วเนาะ ค่อยหนี เอามุมนี้ก็ได้มันมีร่มอยู่ เอาเลยลูกพี่ พลังเหลือๆนะ นี่ อึส อึส เอาไปไหนลูกพี่ เอาไปลงบ่อหรือไปไหนลูกพี่ ถ่วงน้ำหนักได้พอดีเลยพี่น้องเด้อ ถ้ายอดมันไม่หักมันจะถ่วงยากหน่อยนี่ยอดมันหักลูกพี่แกไปนู่นแล้วเออ โอ้ วางทีตูดกระดกเลยเด้อ เออ เออลงบ่อไปเออเออระวังไปดีตัวเองนะลูกพี่เด้อ มันเป็นก๊กโดเครื่องเรื่องอย่างนั้นแหละพี่ ไม่ลงเลยลูกพี่ มันยกเกิงเดืองอย่างนั้นลูกพี่ รถหกล้อถอยมาไม่เห็นเสียบตูดเจ้าเด้อ อ่ะ ล้อมามุมไหนก็ได้เด้อ มาพี่ถอยมาอีกหน่อย โอ้ บ่อไหนก็ฝุ่นเยอะๆเหมือนกันเลย เสียงเครื่องกระหึ่มเลยนะพี่น้องนะ ตัวจริงตัวใหญ่นะเจ้า เจ ซี บี นี่ ลูกพี่แกว่าแอร์มีอยู่แต่มันไม่เย็นแกว่าถ้ามันไม่เย็นก็เท่ากับมันไม่มีแหละลูกพี่เอ้ย แต่ว่ามันมีเถอะมันไม่เย็นนะ เอายังลูกพี่ สี่ตักตักที่สี่ตักน้อยๆนะเอาครึ่งเดียวพอเดี๋ยวเต็ม ตักที่สี่ตักที่ห้าไม่ต้องอุ้มเลย งานเที่ยวนะพี่น้องไม่ใช่งานเหมา ไปลูกพี่ สำหรับคลิปนี้ก็จะจบเพียงคลิปนี้ก่อนนะพี่น้องนะคลิปหน้าเจอกันใหม่กับเจ้า เจ ซี บี กับออมสินออนทัวร์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ